สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้พามาชมสวน ชมโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรานะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่อากาศเย็นสบายนะคะ ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะ แต่โชคดีที่มีหยุดบ้างนะคะ เราก็ได้ระบายน้ำออกจากโคกหนองนาเรานะคะ ระดับน้ำก็ลดลง เพราะเมื่อวานนี้นะคะ ตอนเช้าตรงนี้น้ำจะล้นขึ้นมาจากคลองไส้ไก่นะคะ เราก็เลยต้องระบายออกไปนะคะ ตอนนี้ก็จะเก็บน้ำฝนไว้นะคะ ก็ปิดช่องน้ำเข้าแล้วก็น้ำออก ทีนี้ก็มาดูว่าระดับน้ำฝนของเราจะได้เยอะขนาดไหน เพราะว่ากลางเดือนนี้นะคะ เดือนตุลา 2566 นี้ เห็นว่าพายุจะออกช่วงกลางเดือนนะคะ ทีนี้หน้าหนาวก็จะเข้ามาเยือน เราก็ต้องเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะคะ เพราะว่าหลังจากหน้าหนาวนี้ฝนก็จะทิ้งช่วงไปอีกนานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามกักน้ำไว้ใช้นะคะ ถึงเราจะมีโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็พยายามใช้น้ำในสระนะคะ เพราะว่าน้ำโซลาร์เซลล์เราก็ปั่นมาใช้ในครัวเรือน น้อยที่เราจะใช้ในการเกษตรนะคะ ก็คือพยายามเก็บน้ำฝนไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างขอบสระของเรา อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูงนะคะ ก็ออกลูกเยอะเลย ลูกก็มีใหญ่บ้างไม่ใหญ่บ้างนะคะ เมื่อวานนี้พี่ชายมาตัดหญ้าให้นะคะ ก็ระดับน้ำข้างล่าง เหลือตรงตะพับนะคะ เป็นที่นาเก่าอันนี้ ขอบๆแล้วก็พยายามปลูกไม้ อันนี้เป็นต้นหว้านะคะ ไม้ผล อันนี้ก็พุทราสามรสนะคะ ไปได้พันธุ์มาจากต้นข้างในบ้านคุณยายนะคะ อันนี้มะกอกน้ำนะคะ บักแซว ก็ปลูกไว้สี่ห้าต้นนะคะ เพราะว่าได้มาฟรี มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็พวกข่าตะไคร้ อันนี้เราไม่ได้ขาดเลยนะคะ อันนี้ก็มะเขือขื่นนะคะ บ้านเราเขาเรียก ก็ปลูกตรงกองปุ๋ยหมักนะคะ ได้กินเป็นปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตัดทำสาว ดกมากๆเลย ตัดทำสาวไปสามรอบแล้วนะคะ ฝั่งนู้นตะไคร้ของเรา ปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ไว้กินด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ตะไคร้เขาจะชอบแดดนะคะ ปลูกแค่ต้นเดียวนี่กอใหญ่มาก นี่ก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็ปลูกข้างๆกันกับฝรั่งกิมจูไส้แดงนะคะ นี่ก็ปลูกมะเขือตรงกองปุ๋ยหมักนะคะ รู้สึกว่ากองปุ๋ยหมักหญ้าจะคลุมหมดแล้ว แล้วก็เอาไปใช้เยอะเหมือนกันแล้วนะคะ ก็จะหมักไว้ตรงไหนที่เป็นดินเหนียวมากๆ แล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักมาเททำกองปุ๋ยหมักกองๆไว้นะคะ แล้วก็ปลูกพวกผักไว้ข้างล่าง อันนี้มะเขือนี่งามมากๆเลย เดี๋ยวจะต้องตัดทำสาวนะคะ หลังจากหมดชุดนี้ อันนี้ก็มาเจอต้นกล้วยนะคะ สงสัยจะ น่าจะมีแมงเจาะข้างในต้นนะคะ ต้นเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวจะต้องขุดออกนะคะ แล้วก็ตัดสับๆให้ปลากิน เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำไม่ตัดมันจะลามไปต้นอื่นนะคะ ก็เห็นใน YouTube เขาบอกว่าขุดออกแล้วก็ย้ายไปที่อื่นแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ปูนขาวนะคะ ตรงโคนมันก็ลองทำไปดูก็หายนะคะ ปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้ต้องทำอีกทีหนึ่ง ส่วนมากโรคไตพายเขาจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ จากการสังเกตดู แล้วก็จากศึกษาดูใน YouTube นะคะ เราก็จะพาไปเดินรอบๆนะคะ วันนี้ปลีกล้วยของเรานะคะ ก็ต้องเด็ดออกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาแบบหมดลูกแล้วนะคะ ถ้าไม่เด็ดลูกเขาจะเล็ก เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ได้อาหารแล้วเช้านี้ ทำหมกปลีกล้วยนะคะ ใส่หมูหรือใส่ไก่ อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูโปรด อันนี้ก็เป็นต้น willow tree นะคะ ที่เอามาจากอังกฤษกำลังแตกยอด ต้นก็จะเป็นทรงย้อยออกมาอย่างนี้นะคะ จะเป็นพุ่มย้อยสวยงามมากๆเลย ถ้าเขาโตขึ้นนี้ ก็ทำเก้าอี้นั่งข้างล่างได้เลยนะคะ เราต้องมาติดตามอีกทีหนึ่งอัปเดตนะคะว่าเขาจะโตขนาดไหน อันนี้เขายังไม่ถึงปีนะคะ อายุเขายังไม่ถึงปี ก็เพิ่งปลูกไปได้ น่าจะ7 เดือนนะคะ กล้วยเราก็มีหลายเครือมากๆเลยนะคะ กล้วยน้ำว้า เดี๋ยวต้องเอาไม้มาค้ำยันเขาไว้นะคะ ไม่งั้นเขาจะหัก มันก็เป็นกล้วยน้ำว้าเหมือนกันนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้าง คือคุณยายแล้วก็ญาติพี่น้องให้มาเราก็ปลูกนะคะ กล้วยส่วนมากเราไม่ได้ซื้อมาปลูกนะคะ ส่วนมากจะไปได้ตามหมู่บ้านนะคะ ญาติพี่น้องให้มา อันนี้ก็เป็นโซนสระเลข 8ของเรานะคะ ดอกบัวกำลังขึ้นเลยนะคะ ร่มรื่นสวยงามมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวต้องไปลงสวนต่อแล้วนะคะ ก่อนที่แดดจะร้อน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ